สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะ พี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแอดในช่วงแรกของมื้อวันที่ เจ็ด เดือนมีนาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับการตามหาตัวเลข แนวทางดีๆ เด็ดๆ ดัง ๆ นะคะมื้อนี้แอดภาพพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขนมาติดตาม รับชมรับฟังตัวเลขแนวทางต่องวดนะคะ จากเซียนสุภีค่ะ หลังจากงวดที่ผ่านมาค่ะ ตัวเลขของเซียนสุภีเข้ามาเป็นสองหาเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อเอามื้อนี้นะคะได้มาแล้วนะคะสำหรับตัวเลขของเซียนสุภีต่องวดนะคะ ตัวเลขสิมีตัวใดแน่เซียนสุภีเล่าสิเน้นย้ำตัวเลขตัวใดนะคะพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ สวัสดีค่ะเซียนสุภี
สวัสดีครับ
จ้ามาติดตามตัวเลขต่องวดคือเก่ามื้อนี้ค่ะ โอ้ยมื้อหนึ่งเข่าคักเนาะค่ะเนาะ
โอ้ยว่ามันสิได้เต็มๆเลย
<laughs> ค่ะ
เขาสองหาเต็มๆมันแล้วครับ
จ้าแมนอยู่ เข้าเต็มเต็มๆเลย
วันนี้วิ่งวิ่งหนึ่งกับสองวันนี้
วิ่งหนึ่งกับสองค่ะ
ครับผม สูตรเต็มของมันในตารางของมันนั่น ช่องที่แรกครับ มันมีเก้ามีศูนย์
มีเก้ามีศูนย์ค่ะ
แล้วก็มีห้ามีหกครับ
ห้าหกค่ะ
บัดนี้ต่อมากับหนึ่งกับสองมันเป็นเลขวิ่งเด้อ
โอ้จ้า
ช่องถัดไปครับบัดนี้นั่นกับหนึ่งกับสองกันละมันเป็นเลขวิ่งมันวิ่งมันชนกันนะครับ
เออจ้าได้ค่ะหนึ่งกับสองค่ะ
ครับผมแล้วก็เจ็ดกับแปดครับ
เจ็ดกับแปดค่ะ
สามกับสี่
สามกับสี่ค่ะ
ครับผม ให้จับคู่ให้อีกอยู่หรอ
จับแล้วค่ะ
<laughs> จะไปบ่จะไปบ่ซื้อไหม
<laughs> อ่าจับจับ เอฟ ซี เพิ่นกระสือคือเก่าหั่นละ
บ่ <laughs>
จ้า
เอาเด้อบัดนี้ช่องแรกครับจับ
จ้า
มี หนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งแปดครับ
หนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งแปดค่ะ
แล้วก็สองเจ็ดสองสามสองสี่ครับ
สองเจ็ดสองสามสองสี่ค่ะ
ครับผมมีช่องถัดมาบัดนี้
จ้ะ ค่ะ
มีหนึ่งหกหนึ่งศูนย์หนึ่งเก้าครับ
หนึ่งหกหนึ่งศูนย์หนึ่งเก้าค่ะ
แล้วก็สองห้าสองเก้าสองศูนย์
สองห้าสองเก้าสองศูนย์ค่ะ
เอาอันเขาเจ้าเรียก อันนั้นส่งมาให้ผมสามคู่เอาบ่
เอาคือเก้าค่ะ
เพราะว่าเขาเจ้าว่างหัน เขาเจ้าให้มาสี่สองกับหกสอง
ค่ะ
มันบ่เข้า
จ้า
อืมมันเขาเจ้าขามไปตัวนึงมันขามหา
จ้า
แต่ไปเจ้าเข้าตลอดมันมีสามคู่นึงนี่
เอาเอาอยู่ค่ะ
เขาเจ้าที่บอกว่าถามมองเขาเจ้าว่าท่านไม่บอกมองมิแต่บอกว่าเลขมีที่มา
อืมจ้า
มันมีห้าศูนย์หกเก้าสามแปดครับ
ห้าศูนย์หกเก้าสามแปดค่ะ
ผมเลยมาเมืองเลขเขาใส่อยู่ในซองอ่ะมันมีหมดทุกซองทุกตัวเลยครับ
แม่นค่ะนี่
แม่นบ่
แม่นค่ะ
มึงแรกซองแรกไปไปขีดบรรทัดไว้เด้อซองแรกเด้อ
จ้า
ขีดได้เลย สองเจ็ด
สองเจ็ดค่ะ
แล้วก็หนึ่งสี่
หนึ่งสี่ค่ะ
แล้วก็สองสี่
สองสี่ค่ะ
ครับผมขีดไว้แล้วเด้อซุมนี้
จ้า
ซองถัดมานี่มาขีดไว้ สองหานี่เปิ้นๆไว้เด้อสองหานี่เด้อ
สองห้าค่ะ
ครับผมแล้วก็ไปมีหลักหนึ่งก็มีหนึ่งหก
จ้า
หนึ่งหนึ่งเก้า
ค่ะ
ตอนนี้หนึ่งศูนย์นี่สิซื้อบ่ครับนี่
หนึ่งศูนย์
แม่นครับ
เอาก็สิว่าซื้ออยู่บ่ให้เพิ่นพิจารณาเอาเนาะค่ะอันนี้หนึ่งศูนย์นี่
มันเป็นเลขตัวอันตรายคันออกก็ออกแบบว่า บ่มึงบ่ออกเลยตัวนี้ คันบ่ออกมันก็บ่ออกเลยครับคันออกก็คือมึงบ่ออกเลยตัวนี้ครับ
อ๋อ ค่ะ
เลขสามตัวมันสิมีเก้าหนึ่งศูนย์แล้วก็หกเจ็ดสองครับ
เก้าหนึ่งศูนย์หกเจ็ดสองค่ะ
แม่นครับ
จ้ะ
เลขหนึ่งศูนย์นี่เป็นเลขเป็นอันอันตรายซื่อ
ค่ะ
ครับผม แต่ว่าตัวตัวให้ซื้อนักก็คือมีหนึ่งหกกับหนึ่งเก้าล่ะ
ค่ะ
ต้องบนก็มีสองเจ็ด
โอ้ จ้ะ
กับหนึ่งสี่
จ้ะ
ตัวสี่ให้นัก
สองเจ็ด
ผู้ใดมักรูดรูดได้เลยครับประเภทเลขรูดนี่เลขวิ่งนี่
จ้ะ
ครับ วันนี้ผมมายันมันมาทั้งคู่อยู่
หนึ่งกับสองเนาะค่ะ
แม่นครับ
จ้ะ อืม
บอกไว้ก่อนนี่หนึ่งกับสองนี่ผู้ใดซื้อเลขติดหนึ่งติดสองนี่ ปัดซื้อบรรลานี่บ่ได้ซื้อแน่นอนครับ
ค่ะ เริ่มสิ
เห็นอะไรก็บ่ได้ซื้อแน่นอนแต่มึงได้บ่เสียผม
อืม จ้ะ แสดงว่าเริ่มนั่นแล้วได้นี่เนาะ
ผมคิดว่าดินี่ อันไหนครับ
เริ่มสิดังแล้วมันบ่คะหนึ่งกับสองนี่
ผมคิดว่านี่นี่
จ้า
เพราะว่าเลขเลขมันบ่ออกสูงเด้องวดนี้ มันสิอยู่นี่ล่ะมีติดหนึ่งติดสองนี่ล่ะ
จ้า ค่ะ
ระวังให้ดีแต่ว่าผมว่าผู้ใดซื้อติดหนึ่งติดสองนี่ หาซื้อยากคักๆเลยซื้อบัตรลาน
จ้า
อันบ่ไว้แต่เดียวนี่
ค่ะ <laughs> อันอัน
<laughs> ครับผม
จ้าอันผู้ที่เพิ่นเอาเพิ่นเอาเลขตารางไปนี่งวดว่างหนึงหันเพิ่นเป็นยังไงคะเพิ่นถือบ่ เพิ่นจับคู่ ที่เพิ่นโทรมาเอาหันไหมค่ะ
โอ้
อืมจ้ะ
เพิ่นมาถือครับเพิ่นเป็นหนักหกสองนี่ครับ
โอ้เพิ่นไปนางหกสอง
ครับผม
โอ้ค่ะ
เพิ่นเล่นหกสองตัวเดียวเลยครับเพิ่นว่า
ป้าดเพิ่นคือโหดแท้ โอ้ยโอ้
เพิ่นว่าบ่กล้าซื้อหลายดอกงวดนี้ซื้อ มันเข้ามาสุงวดบัดนี้เพิ่นเลยว่าบ่กล้าซื้อหลายร่องมึงผมเน้นๆเลย
จ้ะ
พันคุณพันหนึ่งเนี่ยเพิ่นว่าไหม
อุ้ยเนาะ
มันเสียวว่ามันไปออกหาสอง
นั่นแล้ว เพิ่นก็เคยถึงน้ำทุกงวดเนาะเพิ่นเคยถึงทุกงวดเพิ่นก็เลยเอาเดียวๆไปเลย
แม่นครับ
เพิ่นก็เลยเดียวไปเลยเนาะ
บัดนี้หาสองมันอยู่ช่องถัดมาพี่บัดนี้หาสองมันอยู่ช่องถัดมาพี่
แม่น ค่ะ โอ้หกสองมันอยู่สองแล้ว
แม่นครับหกสองอยู่ช่องแรกครับ
อืมอันหาหาสองนี่มันอยู่สองที่สอง
ครับผม
จ้ะ
งวดนี้เพิ่นก็แก้มือขอแก้มืออีก
เพิ่นเพิ่นเอาไปแล้วบ่คะ
ไปเอาตั้งแต่มือเรียกออกเลยครับ
โอ้ โอ้ เพิ่นได้ตัวใดล่ะเพิ่นว่าเพิ่นจับคู่ตัวใดล่ะคะ
งวดนี้เพิ่นจับคู่นี่เพิ่นบอกเพิ่นโทรมาบอกผมแล้วเพิ่นว่า มีสิบหกครับ
สิบหก
แม่นครับ
เอาก็ตรงกันกับของเซียนสุพี่ได้ที่จับคู่นี่เนาะ
เอามันอยู่ในช่องแรกมันไหมครับมันมีสิบหกเพิ่นเอาช่องแรกไปจับอยู่เดี๋ยวนี้
โอ้ค่ะ จ้ะ
หกสิบเก้าเพิ่นวางที่ละแต่ว่าเพิ่นไปเน้นตัวสิบหกตัวเดียว
ค่ะ
ผมว่ามันอยู่อะไรอยู่ว่าสิบหกไหม
เอ้ากับบ่แน่แล้วเนาะมันออกได้ทุกตัวค่ะ
ผมย่านสิบหลอนๆอยู่เลย
<laughs> ค่ะ
ตัวผมย่าน
จ้ะ
ย่านสิบหลอนๆตั้งแต่นี้เน้นเลยนะครับสองเจ็ด
เทิงนี่เน้นสองเจ็ดค่ะอันนี้เด่นกว่าหมู่เนาะค่ะ
แมนครับแมน แมนครับ
จ้ะ
สองเจ็ดเน้นๆไปเลย
ค่ะ
ผู้ใดมักรูดก็รูดไปเลยขอให้
อืม
เอฟ ซี ได้มันมันอีกที่งวดว่าหันได้
จ้า
ครับผม
จ้าจ้าเอาขอบคุณหลายๆเนาะค่ะมื้อนี้เนาะสำหรับตัวเลขนะคะ
ว่ามันสิบ่มาเอาอีกที่ว่ามัน
มาแล้วเนาะ มาคือเก่าตัวน่ะประจำเนาะ
ว่ามันสิบ่เอาไปอีกใครเอาคือเอาไปหมดแล้วสนอก
เอ้ยเอาไปคือเก่าล่ะค่ะมาเอาคือเก่า จ้า
มันเลขว่าหลายตัวนี่งวดนี้ครับมันคำนั้นงวดนี้ไม่ได้ซื้อหลายตัวเลยครับ
จ้า
เพราะว่าตัดสองศูนย์ออกเลย
อืม สองศูนย์ว่าที่ตัดออก
ตัดออกเลยแม่นผมเลยนี่
จ้า
ตัวผมมากะคือสองเจ็ดเด้อ
โอ้เซียนสุพี่มักสองเจ็ดนี่เนาะค่ะเนาะ
แมนตัวผมมากะคือสองเจ็ดกับสิบสี่
ค่ะเอาอันนี้มักส่วนตัวสองเจ็ดกับสิบสี่
ครับผม เออข้างล่างก็มี สิบหกกับสิบหลอนๆ
โอ้ค่ะ
ส่วนตัวส่วนตัวด้วยครับนี่
อันนี้ส่วนโตค่ะ
ครับผม
จ้า
เอาไปแล้ว เอฟ ซี ที่ว่าจะไหนมักน้ำส่วนตัวบ่ ก็แล้วไป
<laughs> จ้า ค่ะเอามื้อนี้ก็มีซ้ำนี่มันมาเซียนสุภีมื้อนี้
กะมีซ้ำนี่แหละครับ
จ้า
เพราะว่ามันบ่มีตัวไหนอีกแล้วเด้คงสุดท้ายก็มีตัวเก่าคือเก่า
จ้า
ครับผม
ค่ะแต่ว่าโค้งสุดท้ายนี่สิโทร
เลขสามตัวเก่าไปแล้วเลขสามตัวก็มีสองคู่เท่านั้นละ
โค้งสุดท้ายนี่สิโทรถามอีกอยู่เดิหาเทียมีตัวเลขความฝันเนาะปกติเซียนสุภีนี่ก็สิฝันแม่นคือกัน
ก็ฝันแม่นอยู่ครับเป็นบางครั้ง
โอ้ค่ะก็สีดำคือเก่าหั่นละ
แต่ก็สิว่าสิบปีนี่ฝันตั้งแต่มือเลขออกเด้นี่
โอ้สภาพมั่นใจตัวนี้
แม่นครับ
อืมค่ะ
ฝันว่าผู้หญิงเอาเด็กน้อยมาให้ครับ
โอ้ค่ะสิบสี่ว่าติ
อุ้มเด็กน้อยมาให้
อืมมันก็อยู่ในช่องพอดีเนาะตารางพอดีเนาะค่ะ
แม่นแล้วก็บ่ทันได้ฝันอีกจักเที่ยอยู่นี่
จ้า อืมค่ะ สิแม่นแล้วล่ะติ
ผมก็เลยว่าห้วย
จ้า
สิบสี่งวดก่อนนี่มันดังมันสิบ่ออกงวดนี้อีหลีสิมันคือเขาในซ่องกันเนาะบัดนี้ครับ
จ้า
พอดีกับความฝันนั่นล่ะ
จ้า เอาก็
โอ้ฝันนี่บ่ทันมีแนวฝันนี่จักแนวอยู่
โอ้ ค่ะ จ้า
ครับผม
ค่ะ
นี่มันเข้าแล้วบัวครับมันเข้าก็โชคดีเลยล่ะ
ค่ะ จ้า
เอาโอเคครับ
จ้าขอบคุณเซียนสุภีหลายๆค่ะมื้อนี้
ครับผมขอให้ลำลำรวยๆสุขุสุขคนครับ
คือกันเด้อค่ะ
ปังปังเลย
ค่ะสุขภาพแข็งแรงระวังด้วยนะ
งวดนี้เน้นก็นวดว่าหันได้อ
จ้าโอ้งวดนี้ค่ะก็งวดวันหนึ่งหันเนาะ
ครับผมเน้น อันไหนครับ
อันงวดนี้ค่ะก็งวดวันหนึ่งหันบ่
แม่นเน้นก็นวดว่าหันครับ
อืมจ้าจ้า
เพราะว่างวดว่าหันผมเป็น สองอย่างบ่มามันเป็นเน้นใส่สาม
จ้า
งวดว่าหันมันวิ่งสองวิ่งสาม
จ้า
วันนี้หนักทั้งคู่เลยครับหนึ่งกับสองอ่ะ
อืมจ้า มาทั้งคู่เนาะ
งวดนี้หนักทั้งคู่เลขวิ่ง
จ้า จ้า เอาขอบ
ผมว่านี่กันแม่นเอาไปแล้วเอาซ่องตารางมันไปน้ำแนวขึ้นก็จะเอาไปผมว่าน่าน่าที่เฮ็ดเป็นแล้วนะบ่หาจะจับคู่ให้ไหม
ไว้ก็สิอยากให้ความมั่นใจก็ต้องให้เซียนสุภีจับคู่ให้คือเก่าล่ะผู้เพิ่นเก่งเนาะ
ว่ามันจับง่ายๆนึงไว้สี่ตัวนึงไว้เลขไง
<laughs> ค่ะ ให้เซียนสุภีจับให้นั่นละ
เอา ครับผม
จ้า อ่าขอบคุณหลายๆค่ะบัดนี้
ครับผมครับผม
ค่ะอ่าลำลำรวยๆนะคะเด้อสุขภาพแข็งแรงทั้งครอบครัวนะคะ
สาธุสมพรปากมุ่งมา่ปรารถนาพรนั่นก็ขอไปดลบันดาลที่เขาเด้อ
จ้าสาธุ จ้า จ้าเอาขอบคุณค่ะ
บ่เป็นหยังดอกขอให้ได้ขายกล้วยได้ตัวละแสนคือเอาก็พอแล้ว
โอ้ยค่ะ โอ้ผู้คนมีกล้วยงามเนาะ จ้า
สาธุครับผม
จ้าจ้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ส
สรุปตัวเลขแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะแนวทางตัวเลขจากเซียนสุภีนะคะ หลังจากงวดที่ผ่านมาตัวเลขของเซียนสุภีเขามาเป็นสองหานะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอางวดนี้นะคะเซียนสุภีให้วิ่งมานะคะ วิ่งบนล่างนะคะหนึ่งกับสองเด้อพี่น้องเด้อเอา ตารางแรกนะคะมีเก้าศูนย์ห้าหกหนึ่งสองค่ะเซียนสุภีจับคู่ให้หนึ่งหก หนึ่งศูนย์หนึ่งเก้าค่ะสองห้าสองเก้าสองศูนย์ค่ะ ขีดเส้นใต้ให้สามคู่นะคะ คือหนึ่งหกหนึ่งเก้ากับสองห้าค่ะ ตารางที่สองนะคะมีแถวแรกหนึ่งสอง แล้วก็มาเจ็ดแปดแล้วก็สามสี่เด้อพี่น้องเด้อตัวเลขจับคู่นะคะมีหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งแปด สองเจ็ดสองสามสองสี่นะคะเซียนสุภีกะอ่าเน้นให้คือหนึ่งสี่สองเจ็ดแล้วก็สองสี่นะคะ ส่วนตัวเลขที่เซียนสุภีเรามัก ส่วนโตนะคะมักส่วนโตมีสองเจ็ดหนึ่งสี่หนึ่งหกกับหนึ่งศูนย์พี่น้องคะเลขมีที่มานะคะ เลขมีที่มานี่ห้าศูนย์หกเก้าสามแปดเก้าหนึ่งศูนย์แล้วก็หกเจ็ดสองนะคะพ่อแม่พี่น้องอย่าลืมแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้พร้อมนะคะ แนวทางฝากตอนพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนค่ะ จากเซียนสุภีนะคะ ตัวเลขทุกโตมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดทุกทุกโตค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนเด้อค่ะเด้อสำหรับการติดตามรับชมรับฟังขอให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนโชคโชคมานมานลำลำรวยๆเฮงเฮงปังปังขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีไปน้ำกันสุขุสุขคนนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณข้อมูลตัวเลขแนวทางดีๆแบบนี้นะคะ จากเซียนสุภีค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขาไม่เห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกถ้าบ่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆแบบนี้ค่ะ เขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลข เด็ดๆ ดังๆ จากทางช่องเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็จะได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนค่ะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ